สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ขิงข่ายามเช้าประจำวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เปิดเกมโกงคนละครึ่ง พลัส จับแล้ว สาม ผู้ต้องหา ตำรวจบคบบุกจับ สาม ผู้ต้องหา เปิดเพจลับแลกเงินสดจากคนละครึ่ง พลัส หลังตำรวจสอบว่ามีเงินหมุนเวียนกว่า สอง ล้าน ตำรวจเตือนชัด การนำสิทธิรัฐสวัสดิการไปแลกเงินสด ถือว่าผิดกฎหมาย มีโทษจำคุกสูงสุด สาม ปีปรับ หกหมื่น บาท พร้อมย้ำประชาชนใช้สิทธิตามเงื่อนไขเท่านั้น เพื่อป้องกันการถูกตัดสิทธิ์หรือดำเนินคดีภายหลัง ไทยมาเลเซียจับมือหนุน ความมั่นคงทางอาหารอาเซียนกระทรวงพาณิชย์ไทยหารือกับมาเลเซีย เตรียมขยายความร่วมมือด้านสินค้าเกษตร โดยไทยพร้อมส่งออกหอมแดงยางพารา และปศุสัตว์คุณภาพสูง เพื่อเสริมเสถียรภาพทางด้านอาหารของภูมิภาค หลังปัญหาภูมิอากาศกระทบผลผลิตทั่วเอเชีย ถือเป็นอีกก้าวสำคัญของไทยในการเป็นศูนย์กลางอาหารของอาเซียน สหรัฐโจมตีเรือค้ายาในแปซิฟิกกองทัพสหรัฐเปิดปฏิบัติการโจมตีเรือต้องสงสัยลักลอบค้ายาในมหาสมุทรแปซิฟิก หลังได้รับข่าวกรองจากพันธมิตร ผลคือมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สี่ ราย โดยกระทรวงกลาโหมสหรัฐระบุว่าเป็นมาตรการป้องกันภัยคุกคามทางทะเล ขณะที่องค์กรสิทธิมนุษยชนบางแห่งเรียกร้องให้ตรวจสอบว่าเป็นการใช้กำลังเกินกว่าเหตุหรือไม่
สวัสดียามเช้าวันพฤหัสค่ะทุกคน อุ๊ยแบบหน้ากระชับมาก อันนี้ไม่ได้โฆษณาพูดจริงๆ กาโนล่าค่ะ ในลาเต้แล้วก็กาแฟดำเธอแก้วมาแง้วฉันน่ะ ไปอยู่ในโซน canteen ซึ่งตอนนี้เขาจัดเวิร์กช็อปอยู่ ฉันก็เลย <laughs> ไม่มีแก้วกินกาแฟก็เลยต้องไปยืมชั้นล่างมา สวัสดีวันพฤหัสนะคะ ทุกคนวันนี้เอื่อยๆ ไม่อยากจะลุกเหมือนกัน แต่ว่าต้องลุกค่ะ เพราะว่าบอกตัวเองว่าแบบฉันมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบ ฉันมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบ <laughs> เมื่อวานหยุดไปวันหนึ่งวันนี้งานเยอะมาก ฉันต้องรีบเคลียร์ <sighs> อืมเป็นไง หน้าฉันกระชับไหม ฉันรู้สึกว่าหน้าแบบหน้าตึงหน้ากระชับมาก ไปค่ะทุกคนขอให้เป็นวันที่ดีค่ะ สู้ๆ เฮ้